ได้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 แบบก่อนที่เราจะเห็นชุดอะทุกครั้งอะมันก็จะมีแบบข่าววงในออกมาให้เราได้ยินก่อนคุยกับพี่สไตลิสต์มาเขาก็แยบแยบ แบบไม่ได้แทบไม่ได้จับโทรศัพท์เลยอะจับโทรศัพท์แค่ถ่ายรูป เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใช้ชีวิตอยู่บนรถ โห จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งคือใช้เวลาโอ๊ยเอาไม่ออก คือสถานที่อะ จาก location หนึ่งจะไปอีก location หนึ่งใช้เวลาแบบทุกที่เลยนะ ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะเราอยู่บนรถ ทั้งหนูทั้งโมก็คือชอบฟังเพลงใช่ปะก็เลยเปิดเพลง แล้ว ก็ต้องใช้แชร์ hotspot เอาเข้าเข้ารถใช่ปะก็เลยกลัวเครื่องร้อนเกินก็เลยไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย แล้วก็หลับ <laughs> ฟังเพลงพี่ฟอร์จูนยังฟังแล้ว เลิศของสตังก็ฟังแล้ว รอฟังของทุกคนเลย เอฟ ซี Indie Camp เจมเป็นโชเฟอร์ nope nope <laughs> คือตอนแรกอะเจมันจะเป็นโชเฟอร์นั่นแหละ แล้วมันก็ตอนแรกเจนอยากไปเที่ยว ตอนแรกหนูก็ว่าเจนมันอยากไปเที่ยวแค่แบบ เที่ยวเที่ยวกรุงเทพอะนึกออกปะเที่ยวแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ no จ้าอยากเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย อืมแล้วแล้วก็โอเคเจนบอกอยากไป ต่างจังหวัดเนี่ยแหละ ก็มีงาน เอ ไอ เอส พอดีก็เลยชวนคนที่ เอ ไอ เอส นั่นแหละ ว่าไปไหมอะไรเงี้ย ก็มีโม say yes มาคนหนึ่ง <laughs> หลอกล่อมาได้หนึ่งคน แล้วก็มาขอแม่ขอไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ปะมาบอกไปยังไงนะบอกเจนขับมาบอก no no <laughs> พอเจนขับแม่ไม่ให้เลย แล้วเจนก็บอกให้ชวนพี่ปอมไปด้วย ก็ปอมนั่นแหละเป็นโชเฟอร์ อยากเห็น member ใส่ชุดคุกกี้เวอร์ชันปัจจุบัน ขอไปตัดใหม่ก่อนนะ ตอนนั้นแบบ เอวน่าจะแค่เนี้ย <laughs> อุ๊ยแต่ว่าพอย้อนกลับไปดู เฮ้ยกระโปรงคุกกี้จริงๆสั้นมากเลยนะน่ะ ตอนใส่นะตอนนั้นนะไม่รู้สึกว่าสั้น แต่ว่าพอไปดูรูป เฮ้ย ว้าว สั้นไม่เบา สั้นมาก <laughs> ไม่คือถ้าแต่ถ้าปอมไม่ไปคือไม่รอดนะ หลุมเยอะมากแล้วก็แบบมันไม่ค่อยมีไฟอะถนนมันไม่มีไฟอะเพราะมันเป็นเขาด้วยแหละตั้งแต่น่ารักใช่ใช่ใช่จริงๆ เอาจริงชุดคุกกี้เป็นชุดที่แบบตอนที่พวกเราได้ ได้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 แบบก่อนที่เราจะเห็นชุดอะทุกครั้งอะมันก็จะมีแบบข่าววงในออกมาให้เราได้ยินก่อนใช่ไหมแบบนี่คุยกับพี่สไตลิสต์มาเขาก็แยบแยบมาบอกว่าประมาณนี้ประมาณนี้ มันก็ได้ยินว่าแบบสีรุ้งลายไทยรองเท้าสีทอง สามคำนิยามนี้ก็คือแบบฉอหอเลยอะ <laughs> ไม่ใช่ฉอชอ เออ นั่นแหละแบบโอ้ my god ไม่นะ แต่ว่าแบบของจริงออกมาก็ก็เลิศอยู่ <laughs> แต่ตอนได้ยินแบบสีทองลายไทย สีรุ้งก็คือ ก็คือช็อกไปหนึ่งแมตช์